ตอนนี้เขาเจ้าเฮา <coughs> เขาเจ้าห่มอย่างนั้นแต่นะ เดี๋ยวครับวันห่ม อ๋อโอ้เห็ดดิ
อันนี้เห็ดเพิ่งอันนั้น
เห็ดพี่สั่งกัน
เห็ดละโงก
โอ้เห็ดละโงก จะเป็นไข่เลยเนาะ
เห็ดละโงกเขาเจ้าเกลี้ยง
โอ้ตอนนี้
200อันนี้300
กำลังห่มเลยเห็ดละโงก
เออเห็ดละโงก
นี่ครับ
เห็ดละโงก300
300แล้วครับ ปาดครับ ขายดีก็ต้องเห็ดละโงกครับ
อันนี้
เห็ดละโงกละโงก
มีแต่ไข่ล้วน
โอ้ มีแต่ไข่ครับ ไข่เห็ดเลยเนาะ
ไข่ล้วนๆมัน
ไข่เลย โลหนึ่งบ่เนี่ย
โอ้เห็นคือว่าว่ะ
เปิดเบิ้งแน่
เสียแล้วตีนมาละกะเสนะ
มันยังน้อย
แล้วก็ขายดีครับ
เอาแช่เกลือไว้
แช่เกลือแช่เกลือน้ำเขาธรรมดาเดี๋ยวบ่แม่
อืม
หลังจากนั้นเรื่องอะไรบัดนี้
ได้ครับได้คนละถุงคนละถุงครับ
แช่เกลือบ่ต้องใส่น้ำต้มน้ำ
เห็ด
แช่เกลือไว้จักหน่อยก่อนแล้วมันเฮาก็มาแซกแล้วก็
ตอนนี้เป็นมือของเห็ดละโงกออกครับช่วงนี้ครับ
เช็ดออกมันก็ออกเบิดเกลือมันไหลออกลึก
ครับ พริกกับเห็ดละโงกครับเห็ดยูคาครับ ปาดครับ บรรยากาศตลาดลาวบ้านนาดก็มาดิเครียด เต้นตังยงตังยิงอยู่เขียดครับมีแต่เขียด
ปลาหยังเลย บ่ติดต่อมาเลยแม่นบ่
อายุปีนี้เลยไม่ใช่
อืม
เอาบัตรมาคนละไปแจ้งกัน ขายโลเลย
นี่คือ ว่า